มาดูไกด์การเล่นเกม Disney Dreamlight Valley กัน เกมนี้ก็เป็นแนวจำลองชีวิต ว่าถ้าเราหลุดเข้าไปในโลกของตัวละครดิสนีย์แล้วเราจะเจอกับอะไรบ้าง ซึ่งเนื้อเรื่องสั้นๆ ก็คือเหมือนเมืองนี้ถูกปกคลุมไปด้วยมนต์ดำทำให้เหล่าชาวเมืองลืมความทรงจำของตัวเองไป บางคนก็หายตัวไปจากเมือง และเป็นหน้าที่ของเราที่จะทำให้เมืองนี้กลับมามีความสุขอีกครั้ง ซึ่งแนวการเล่นของเกมนี้ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย เราก็เล่นไปตาม quest ที่อยู่มุมบนซ้ายมือ จะได้ปลดล็อกอุปกรณ์แล้วก็ฟังก์ชันที่จำเป็นใน quest ถัดๆไป อันนั้นก็คือในส่วนของ quest เนื้อเรื่อง มันก็จะมี quest ประเภทเพิ่มความสัมพันธ์กับตัวละครด้วย ซึ่งการสนิทกับตัวละครเนี่ยทำให้เราฟาร์มของใน map ได้ง่ายขึ้น แถมยังได้เฟอร์นิเจอร์ไว้ตกแต่งบ้านอีกด้วย เรื่องนี้เดี๋ยวเราจะพูดในหัวข้อถัดไปนะ ส่วนสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กับการเดิน quest ก็คือการสะสม Dreamlight ซึ่งจะได้จากการทำ quest Dreamlight ในหน้านี้ มันคือสิ่งที่เราต้องทำระหว่างการเดิน quest อยู่แล้วแหละ ทำสวนทำอาหารตกปลาอะไรพวกเนี้ย Dreamlight จะทำให้เราปลดล็อกโซนต่างๆในพื้นที่ map ได้ บางโซนก็จะใช้ไม่กี่พัน แต่บางโซนก็ใช้หลายหมื่นเลย สรุปแนวทางการเล่น 3 ข้อสั้นๆ ก็คือ 1. ฟาร์มของใน map นั้นให้ได้มากที่สุด เพราะมันจะต้องได้ใช้ใน quest แล้วก็ใช้ craft เฟอร์นิเจอร์ได้ด้วย ข้อ 2 ขยันสะสม Dreamlight เพราะมันต้องใช้ในการปลดล็อก map ข้อ 3 ปลูกผักผลไม้เยอะๆ เพราะเราจะได้มีเงินไปซื้อของในร้านค้า ซื้อได้ทั้งเสื้อผ้าแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ ต่อไปก็มาถึงหัวข้อที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการปลดล็อกตัวละครต่างๆ ตัวละครจะถูกปลดล็อกตาม quest เนื้อเรื่อง หรือปลดล็อกเมื่อเราเปิด map ใหม่ หรือปลดล็อกเมื่อเราเปิดประตูของปราสาท ปราสาทเนี่ยมันจะตั้งอยู่ด้านบนตรงกลางของ map ในนั้นก็จะมีตัวละครซ่อนอยู่ด้วย ส่วนวิธีเจอตัวละครแต่ละตัวเนี่ย เราขอแปะไว้แบบนี้ cap กันได้เลย โอเค พอเราเจอตัวละครแต่ละตัวแล้วเนี่ย เราก็ต้องสร้างความสนิทสนมกับตัวละครนั้นๆ ความสนิทมีตั้งแต่ระดับ0ถึงระดับ 10 ยิ่งสนิทมากจะทำให้ตัวละครช่วยเราฟาร์มของได้มากขึ้น และที่สำคัญเราก็จะได้เฟอร์นิเจอร์แล้วก็เสื้อผ้าที่เป็นธีมของตัวละครนั้นด้วย บอกเลยว่าน่ารักสุดๆ ในช่วงแรกเราสามารถเพิ่มความสนิทด้วยการคุยกับตัวละครนั้นๆ และพอสนิทถึงระดับ 2 เราก็จะสามารถเลือกหน้าที่ให้กับตัวละครแต่ละตัวได้ มันจะมีอยู่ 5 ประเภทด้วยกัน อันแรกคือการทำสวน เวลาเราเก็บเกี่ยวผักผลไม้ที่เราปลูก ตัวละครก็จะเสกผลไม้นั้นเพิ่มมาให้เราอีก การตกปลาก็เหมือนกัน พอเราตกได้ตัวละครก็อาจจะแถมปลามาให้เราอีกหนึ่งตัว ปลากับผักนี่ก็สามารถใช้ทำอาหารได้เหมือนกัน ต่อไปก็คือการขุดแร่ทำให้เราได้แร่แล้วก็ได้หินเยอะขึ้นเอาไว้ craft ของ ต่อไปก็คือการเก็บของตาม map ที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ เช่นบลูเบอร์รี่ กล้วย มะพร้าว หรือพืชที่อยู่ตามพื้น เช่นสมุนไพรหรือว่าเห็ด และอย่างสุดท้ายคือการขุด เราสามารถขุดพื้นที่ว่างใน map ได้ ซึ่งเราก็จะได้ item จากการขุดเหมือนกัน เช่นพวกดินหรือว่าทราย เอาไว้ craft ของได้ เวลาจะฟาร์มของใน map ก็อย่าลืมเอาตัวละครติดตัวมาด้วย ทำได้โดยการเดินไปหาตัวละครนั้นแล้วก็กดให้มันมาเดินคู่กับเรา แล้วก็จะได้ item มากขึ้นแล้วก็เพิ่มความสนิทกับตัวละครนั้นด้วย การเพิ่มความสนิทอีกวิธีหนึ่งก็คือการให้ของขวัญ ในแต่ละวันตัวละครมันจะมีของที่อยากได้แตกต่างกัน ลองเดินไปเช็คของที่ตัวละครอยากได้แล้วก็ให้มัน ความสนิทก็จะเพิ่มขึ้นไวมาก
ต่อไปเราก็จะมาพูดถึงเรื่องสัตว์เลี้ยง เห็นน้องเต่าที่กำลังเดินตามเราต้อยๆอยู่หรือเปล่า สัตว์เลี้ยงในเกมนี้คือไม่ได้ช่วยเราทำอะไรเลยนะ มีแค่ความน่ารักเท่านั้นที่ให้เรา ซึ่งการที่จะทำให้น้องมาเดินคู่เราเนี่ย เราต้องสร้างความสนิทสนมกับน้องก่อน และนี่ก็คือ item ของกินที่น้องชอบ เอาไปให้สัก2-3วันเดี๋ยวน้องก็จะเป็นเพื่อนกับเราเอง วิธีการเรียกน้องออกมาเดินก็คือให้เปิดกระเป๋า กดที่ไอคอนตู้เสื้อผ้าแล้วก็ไปที่ companion ต่อไปก็คือเรื่องการทำอาหาร เราสามารถทำอาหารได้โดยใช้เตาที่อยู่ในบ้าน และเราก็สามารถสร้างร้านอาหารในเมืองได้หลังจากปลดล็อกเลมมี่ ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีลูกค้าเข้ามาสั่งอาหาร เราก็ต้องเป็นคนหาวัตถุดิบ เป็นคนทำแล้วก็เป็นคนเสิร์ฟด้วย อ้าวแล้วเลมี่ทำอะไรเนี่ย เอาแต่นั่งมอง สูตรอาหารนี่มีเยอะมาก เราสามารถปลดล็อกได้โดยใส่ส่วนผสมให้ถูกต้อง สูตรอาหารแต่ละจานก็มีคนรวมไว้ในเน็ตแล้วนะ ลอง search ดู เพราะมันเยอะมากเลย โอเค เราก็เสิร์ฟอาหารเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ค่าความสนิทเพิ่มขึ้นอีกด้วย ต่อไปก็มาถึงการ craft ของ เราสามารถเดินไปที่โต๊ะ craft ของเพื่อทำ item หรือว่าทำเฟอร์นิเจอร์ก็ได้ ข้อดีของระบบ craft ในเกมนี้ก็คือเราไม่จำเป็นต้องมีวัตถุดิบในกระเป๋า แค่เราใส่วัตถุดิบไว้ในหีบสมบัติมันก็จะเชื่อมต่อกันหมดเลย เราก็อยากจะแนะนำว่าพอเราฟาร์มของเสร็จแล้วก็รีบเอามาใส่ในหีบได้เลย ตอนเริ่มเกมเราจะได้หีบฟรีมา1อัน แต่เราก็สามารถ craft หีบเพิ่มได้เรื่อยๆเลย และเราก็อยากแนะนำว่าถ้าเกิดเคลียร์ quest ครบหมดแล้ว อยากให้ทยอย craft ของทั้งหมด เพราะพอเรา craft เสร็จในบางครั้งมันก็จะปลดล็อกของชิ้นต่อๆไปด้วย ต่อไปก็มาถึงการตกแต่งบ้าน เริ่มแรกบ้านของเราก็จะมีแค่ห้องเล็กๆห้องเดียว ซึ่งเราสามารถสร้างจำนวนห้องเพิ่มขึ้น แล้วก็เพิ่มชั้น 2 ของบ้านได้โดยการใช้เงินอัปเกรด ก็ต้องใช้เงินเป็นหมื่นเลยนะกว่าจะอัปเกรดครบทุกห้อง ซึ่งวิธีการตกแต่งก็ง่ายมากแค่เราเปิดกระเป๋าแล้วก็เลือกไปที่เฟอร์นิเจอร์ พอเลือกเสร็จปุ๊บก็สามารถวางได้เลย ซึ่งพวกเฟอร์นิเจอร์หรือว่าเสื้อผ้าเนี่ยจะได้จากการปลดล็อก quest ปลดล็อกความสัมพันธ์ แล้วก็การที่ตัวละครของเรา level up ซึ่งเฟอร์นิเจอร์กับเสื้อผ้าส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะวางขายในร้านค้า ซึ่งราคามันก็มีหลากหลายมากตั้งแต่หลักร้อยหลักพันหลักหมื่น ถ้าอยากให้มีของให้เลือกซื้อเยอะก็อย่าลืมอัปเกรดร้านค้า มันก็จะมีชั้น 2 ให้เราเลือกซื้อด้วยแบบนี้ มันมีชุดแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ให้เลือกหลายเซตมาก นอกจากนี้เราก็ยังสามารถคุยเพื่อสั่งของได้ มันก็จะมีเฟอร์นิเจอร์กับเสื้อผ้าที่ราคาไม่แพงมากให้เราได้เลือก แต่ของที่เราชอบนี่สิมันมักจะราคาแพง ดูอย่างชุดนี้ก็ปาไป 40,000 แล้ว แล้วก็มาถึงช่วงท้ายคลิปที่เราจะบอกเคล็ดลับการหาเงินมาช็อปให้อย่างสบายใจ นั่นก็คือการหาเงินจากการฟาร์มฟักทองนั่นเอง ซึ่งเราจะต้องปลดล็อก map Forgotten Land ก่อน ถึงจะสามารถซื้อเมล็ดฟักทองจากร้านกูฟี่ได้ นี่เลยสวนฟักทองของเรา ถือว่าเล็กมากเมื่อเทียบกับคนอื่น ถึงแม้เมล็ดฟักทองจะแพงถึง 275 เหรียญ แต่พอเราเก็บเกี่ยวแล้วก็ขายฟักทองได้เนี่ยจะได้ผลละ 664 เหรียญเลย และพอรวมเข้ากับโบนัสความสนิทของเรากับตัวละครที่ทำให้เราได้ผลผลิตมากขึ้น มันก็ยิ่งคุ้มไปอีก แนะนำให้ปลูกรอบหนึ่งหลาย ๆ ลูกเลย เพราะฟักทองมันใช้เวลาโตนาน แล้วก็ต้องรดน้ำถึง 2 รอบ ก็คือหลังรดน้ำรอบแรกแล้วเราก็ต้องรออีก 2 ชั่วโมง เพื่อรดน้ำอีกรอบนึง รวมทั้งหมด 4 ชั่วโมง แต่เงินที่เราได้รับกลับมาเนี่ยเรียกว่าคุ้มจริง ๆ เราสามารถเป็นเศรษฐีเงินล้านได้ภายใน 1 วันเลย แล้วก็มาถึงหัวข้อสุดท้ายนะ เราจะให้เคล็ดลับสั้นๆ ไล่ตามเมนูเลย อันแรกก็จะเป็น quest ของ Dreamlight ที่เราเคยพูด อย่าลืมมาเช็คบ่อยๆ ถ้าวันไหนว่างๆก็ไล่เก็บ quest ไปได้เลย อย่างที่ 2 คือ map เราจะเห็นตัวละครและสถานที่ทั้งหมด เราสามารถกด warp ไปที่น้ำพุได้เลย และใน map ก็จะแสดงพืชผลที่สามารถเก็บเกี่ยวได้ หรือว่าพืชต้นไหนที่ต้องการให้เรารดน้ำก็จะขึ้นสีแดง ต่อไปก็คือ Collection เราสามารถดูของที่เราปลดล็อกและยังไม่ปลดล็อกทั้งหมดได้ในนี้เลย ส่วน quest เราก็พูดไปแล้ว แล้วก็มาหน้าอีเวนต์ เป็นกิจกรรมตามเทศกาลของเกมที่จะแจกของตกแต่งเยอะมาก อย่างในคลิปนี้ก็จะเป็นเทศกาลฮาโลวีน ซึ่ง quest ในหน้านี้มันมีวันหมดอายุนะ เราต้องรีบทำ ส่วนเหรียญสีฟ้ารูปพระจันทร์เขาเรียกว่า Moonstone เราต้องใช้เหรียญนี้ปลดล็อกขั้นพรีเมียมของกิจกรรมนี้ ถึงจะรับของรางวัลที่เหลือได้ ซึ่ง Moonstone มันจะ drop ในหีบสมบัติประมาณ 10-20 เหรียญต่อวัน บางครั้งก็จะมีแจกตามกิจกรรมพิเศษ หรือเราจะเติมเงินจริง ๆ ซื้อก็ได้ โอเคสำหรับคลิปการเล่นเบื้องต้นก็ขอจบไว้ประมาณนี้ ยังมี trick อีกเยอะเลยไว้ต่อคลิปหน้านะ